อารมณ์แบบต่อไปนะครับนักเรียนทุกคนประนมมือขึ้นครับพร้อมกล่าวคำอรัธนสินห้าพร้อมกันครับอิมินาสกาเรนาตังพุทธังอภิปชูชยามาอิมินาสกาเรนาตังธรรม,มังอภิปชูชยามาอิมินาสกาเรนาตัง 三藏阿弥陀。